ครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาพยากรณ์โดยไพ่พรหมญาณสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ว่าในเดือนมิถุนายน 2563 นี้นะครับจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนะเพื่อจะได้ป้องกันได้แก้ไขได้ชี้แนะแนวทางนะครับการตรวจดวงชะตาในครั้งนี้นะครับเราใช้ไพ่ 12 ใบนะครับเพื่อได้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดนะครับทั้งดวงวาสนามิตรศัตรูเงินทองหน้าที่การงานความรักนะครับแล้วก็ไพ่สรุปก็คือไพ่12นะครับ อ่ะมาดูครับไพ่แรกเลยนะครับของชาวราศีพิจิกครับดวงนะครับในที่นี้นะครับนะก็ในนี้ถือว่าดีมากๆนะครับดีในระดับดีมากนะครับนะในเรื่องของดวงวาสนานะครับนะถือว่าอยู่ระดับดีมากนะครับนะก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับนะต่อไปนะครับนอกจากโชคแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ เงินทองนะครับช่วงนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับมีรายจ่ายต้องได้ใช้เนาะเงินทองคาดว่าจะได้ก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องของเงินทองนะครับใช้จ่ายอย่าง ประหยัดนะครับแล้วก็รวมถึงต้องมีเงินเก็บออมด้วยนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คาดว่าจะมีรายจ่ายนะครับค่อนข้างที่จะเข้ามานะครับทั้งที่เราไม่คาดคิดนะครับยังไงก็ระมัดระวังด้วยต่อไปครับก็จะเป็นเกี่ยวกับหลักฐานบ้านช่องนะครับ นะให้ใบที่3นี้เป็นยังไงครับ ในเรื่องของบ้านช่องนะครับก็ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับนะไม่ค่อยมีเรื่องเดือดร้อนเนื้อร้อนใจอยู่แล้วก็สุขสบายนะครับครอบครัวก็คอยช่วยเหลือนะครับคอยดูแลอยู่นะครับก็ไม่มีในเรื่องของปัญหาอะไรนะครับนะก็ขยันขันแข็งดีนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ ต่อไปเกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องนะครับญาติพี่น้องนะครับคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมีเงินมีทองคอยช่วยเหลือเดือดร้อนเมื่อไหร่เนี่ยคอยช่วยเหลือดูแลนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับญาติมิตรเป็นมิตรดีดูแลดีช่วยเหลือดีนะครับแล้วก็คิดอะไรขออะไรเพียงแค่ยังไม่เอ่ยปากแค่เดือดร้อนปุ๊บเขาก็ถามว่า มีใช้ไหมนะไหวไหมให้ช่วยอะไรไหมนะครับถือว่าโอเคมากนะครับต่อไปบุตรบริวารนะครับ บุตรบริวารคาดว่านะครับใครที่ มีบุตรบริวารนะครับหรือว่าญาติพี่น้องนะครับดูแล้วนะครับบุตรบริวารของตนเนี่ยนะครับก็ คาดว่าจะได้รับราชการก็มีเนาะนะครับคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ถือว่าเป็นคนซื่อตรงด้วยนะครับเป็นคนซื่อตรงเป็นคนดีนะครับนะคอยช่วยเหลือคอยดูแลเรานะครับโดยเฉพาะคนที่ ทำงานเกี่ยวกับสีมีสีหน่อยเนี่ยก็เป็นคนตรงเป็นคนดีนะครับนะน่าเชื่อถือนะครับนะไม่มีปัญหานะครับนะช่วยเหลือเรางานเราดีนะครับเชื่อถือได้เนาะนะครับถือว่าโอเคนะครับไม่มีปัญหา ต่อไปนะครับศัตรูและอุปสรรคนะครับศัตรูและอุปสรรคนะครับในช่วงนี้นะครับก็ ถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาแต่เขาก็แพ้ภัยตัวเองนะครับช่วงนี้ศัตรูของคุณเนี่ยนะครับมักจะปองร้ายแต่หาทางทำอะไรคุณไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณมักจะนำหน้าเขาเสมอนะครับนะเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ถึงแม้ว่าเขาจะคิดกลั่นแกล้งยังไงแต่คุณก็เอาชนะได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบของคุณนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเรื่องของ ศัตรูอุปสรรคไปแล้วต่อไปความรักครับนะเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้นะครับคนมีคู่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้พูดจากันเท่าไหร่เนาะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ทำงานนะครับรับผิดชอบของตัวเองนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะพูดคุยกันเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ แคลงคาใจนะครับหรือรู้สึกว่าเขาอาจจะมีอะไรหรือเปล่าหรือทำให้ เราต้องถอยกันคนละก้าวนะครับส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้นะครับอกหักรักคุดครับนะโดนทำร้ายโดน สวมเขาโดน เจอมาเยอะฮะช่วงนี้ก็เลยต้องขออยู่คนเดียวก่อนนะครับนะในเดือนมิถุนายนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องราวของความรักเข้ามานะครับถือว่านะอยู่โสดกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเจออะไรมาเยอะแล้วยังไม่มีคาดหวังที่จะมีใครนะครับ ต่อไปเรื่องราวความรักแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับในช่วงนี้นะครับถือว่าคุณไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลยนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับถือว่าเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะอุดมไปด้วยความสุขนะครับแล้วก็ความสบายใจนะครับดังนั้นไม่มีเรื่องราวของ ทุกข์นะครับเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลยถือว่าดีมากๆนะคุณนะต่อไปนะครับเรื่องราวของความสุขครับ เรื่องราวความสุขในช่วงนี้นะครับความสุขก็ยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคุณกำลังกังวลนะครับเหมือนจะมีเรื่องของคดีความหรือมีเรื่องของความขัดขุ่นใจนะครับจึงทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเป็นอะไรนะทำไมต้องเป็นคนที่ต้องรองรับอารมณ์ของคนทุกคนเลยหรือแม้กระทั่งนะครับโดนใส่ร้ายโดนป้ายสีโดนทำให้รู้สึกว่าเป็นคนผิดตลอดนะครับดังนั้น ช่วงนี้นะครับต้อง รักษาสภาพจิตใจตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับระมัดระวังด้วยเนาะนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้สภาพจิตใจค่อนข้างแย่ความสุขน้อยมากนะครับต่อไปการงานอาชีพครับนะเรื่องของการงานอาชีพนะครับถือว่าคุณนั้นประสบความสำเร็จมากมีหน้าที่การงานดีโดยเฉพาะใครที่รับราชการเนี่ยนะครับได้เลื่อนตำแหน่งดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาถ้าใครค้าขายถือว่าร่ำรวยครับค้าขายได้นะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับเฮงเฮงมากเลยในช่วงนี้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะได้เลื่อนตำแหน่งบ้างถ้าใครทำงานเกี่ยวกับรับราชการนะครับได้ยศได้ตำแหน่งสูงหรือมีหน้าที่เพิ่มขึ้นเป็นหัวหน้างานนะครับมีเงินมีทองนะครับดังนั้นสุขสมหวังแน่นอนนะครับส่วนเรื่องค้าขายนะครับ นะถือว่าเฮงเฮงร่ำรวยนะครับเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายทำให้คุณมีทั้งยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองไหลมาเทมาถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปไพ่ใบ11ก็คือย่าราบยศชื่อเสียงในช่วงนี้แล้วนะครับหลังจากนี้มาเนี่ยคุณได้เลื่อนตำแหน่งหรือทำงานขึ้นมาแน่นอนว่ามันจะต้องมีการควบคุมคนนะครับควบคุมคนควบคุมงานควบคุมความรู้สึกของลูกน้องอะไรต่างๆเนาะต้องดูแลลูกน้องอย่างกว้างขวางอย่างน้อยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเก็บอารมณ์นะครับความไม่พอใจนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะโกรธแล้วรุนแรงอ่ะนะครับนะต้องระมัดระวังหน่อยเนาะช่วงนี้นะครับดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกรวมไปถึงอารมณ์ที่รุนแรงนะครับมันจะทำให้คุณนั้นอาจจะเสียงานเสียชื่อเสียงเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับใครที่เกิดในราศีนี้นะครับราศีพิจิกนะครับทุกอย่างดีเลยครับไม่ว่าเป็นหน้าที่การงานนะครับนะญาติสนิทมิตรสหายหรือคนรอบข้างนะครับ ลูกหลานบริวารนะครับก็ถือว่าเกณฑ์ดีนะครับดีมากนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องของอารมณ์เรื่องของ ลาภยศชื่อเสียงนะครับเพราะมันเหมือนดาบสองคมเนาะขึ้นมาต้องระวังคุณได้เลื่อนตำแหน่งคุณได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับได้มาเป็นหัวหน้าสิ่งที่ตามมาคือคุณต้องมีวุฒิภาวะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะนะครับมาดูไพ่สรุปครับก็คือไพ่สุดท้ายนะครับ ถือว่าคุณได้ขึ้นเลื่อนตำแหน่งมาแล้วสิ่งที่คุณต้องควบคุมได้ก็คืออารมณ์นะครับและความรับผิดชอบที่ทำให้คุณนั้นเพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนนะครับและไม่ได้เล่นๆเหมือนแต่ก่อนแล้วหรือชิวๆเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะมันมาด้วยความที่เราต้องมีความรับผิดชอบนะครับต่อ คนที่ร่วมงานลูกน้องเอ่ยบริษัทเอ่ยนะครับองค์กรเอ่ยนะครับนะจะทำเหมือนเมื่อก่อนก็คงไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เด็ดขาดก็ต้องเด็ดขาดสิต้องทำตามกฎต้องทำตามกฎมิฉะนั้นกฎก็ไม่เป็นกฎการควบคุมงานก็จะยากนะครับ นี่คือการพยากรณ์นะครับของ ชาวราศีพิจิกนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับก็มีแค่นี้ครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ